เรื่อง พรหมายุสูตร ตอน พระนางอสันธมิตา ทรงบรรลุโสดาบัน เมื่อฟังเสียงของนกกระเวก แล้วน้อมรำลึกถึงพระสุรเสียงของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีพระสุรเสียงที่ไพเราะ คนอื่นๆมีเสียงขาดบ้าง มีเสียงแตกบ้าง มีเสียงดุจกาบ้าง กานั้นมีเสียงน่าเกลียด พระตถาคตเจ้า ทรงประกอบด้วยเสียงเช่นกับเสียงมหาพรหม คือเสียงของมหาพรหม ชื่อว่าแจ่มใส เพราะไม่ถูกดีและเสมหะพัวพัน เสียงที่เกิดขึ้นตั้งแต่พระนาภี สะดือ จึงแจ่มใส ประกอบด้วยความไพเราะ8ประการ คือ สละสลวย 1 ฟังชัดเจน 1 ไพเราะ 1 ฟังง่าย 1 กลมกล่อม 1 ไม่พร่า 1 ลุ่มลึก 1 มีกังวาน 1 ไม่ว่าในหมู่ประชุมชนที่ฟังธรรมนั้น มีปริมาณเท่าใดก็ตาม ก็จะได้ยินพระสุรเสียงได้ทั้งหมดเหมือนกัน อยู่ใกล้พระองค์ หรือไกลออกไปแค่ไหนก็ได้ยิน หากพระองค์ต้องการให้ได้ยิน พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้า ดังเสียงนกกระเวก หมายถึง มีพระสุรเสียงไพเราะดุจนกกระเวกร้องอย่างเมามัน นกกระเวกเป็นนกที่มีอยู่เฉพาะในป่าหิมพานต์เท่านั้น เป็นนกที่บินสูงมาก ปัจจุบันสูญพันธุ์หมดแล้ว เป็นนกตระกูลเดียวกับพวกกินนร แต่คนละสายพันธุ์ เล่ากันว่า เมื่อนกกระเวกจิกมะม่วงสุกอันมีรสหวานอร่อยด้วยจะงอยปาก ลิ้มรสที่ไหลออก แล้วให้จังหวะด้วยปีกกู่ก้องอยู่ สัตว์ทุกชนิด เมื่อได้ยินเสียงของนกกระเวกแล้ว ย่อมเคลิบเคลิ้มเริ่มงงงวย สัตว์จตุบาทจำพวกสัตว์สี่เท้าที่กินพืช แม้ขณะเคี้ยวกินอาหาร ก็ทิ้งหญ้าที่อยู่ในปากเสียอ้าปากค้างฟังเสียงนกนั้น แม้พวกมฤคสัตว์กินเนื้อทั้งหลาย ที่กำลังไล่ล่าเนื้ออยู่ ก็ไม่ย่างเท้าที่ยกขึ้น แล้วหยุดค้างอยู่ แม้เนื้อที่ถูกไล่ล่าก็เลิกกลัวตายหยุดอยู่ แม้นกที่บินไปในอากาศก็ห่อปีกหยุดบินแล้วปล่อยตัวไปตามอากาศ ฟังเสียงนกกระเวกนั้น ปลาในน้ำ ก็ไม่โบกครีบหยุดนิ่งแล้วฟังเสียงนกกระเวกนั้น นกกระเวกมีเสียงอันไพเราะถึงขนาดนี้ พระเทวีของพระเจ้าธรรมาโศก พระนามว่า อสันทิมิตา เมื่อฟังพระธรรมเทศนา เกี่ยวกับพระพุทธลักษณะของพระพุทธเจ้าแล้ว พระนางใครอยากจะทราบว่า พระสุรเสียงของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นไพเราะอย่างไร เพราะในสมัยของพระนางนั้นพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วประมาณ230 ปี พระนางจึงถามพระสงฆ์ว่า พระคุณเจ้าท่านผู้เจริญ มีเสียงของใครบ้างหนอที่พอจะเปรียบเทียบกับพระสุรเสียงของพระพุทธเจ้าได้บ้าง พระสงฆ์ตอบว่า มีเสียงของนกกระเวกพอจะเปรียบเทียบได้บ้าง พระคุณเจ้าท่านผู้เจริญ นกเหล่านั้นมีอยู่ที่ไหน พระสงฆ์ตอบว่า มีอยู่ที่ป่าหิมพานต์ ต่อมา พระนางนั้นกราบทูลพระราชาว่า ข้าแต่สมุติเทพ หม่อมฉันใครจะเห็นนกกระเวก พระองค์สามารถนำนกกระเวกนั้นมาได้ไหม พระราชาเคยได้ฟังเสียงของนกกระเวกนั้นแล้ว ดังนั้นพระองค์จึงทราบวิธีที่จะเรียกนกนั้นมา ทรงเปิดกรงทองแล้วตรัสว่า ขอนกกระเวกจงมาจับอยู่ที่กรงนี้ แล้วทรงโยนกรงนั้นออกไป กรงนั้นไปปรากฏอยู่ข้างหน้านกกระเวกตัวหนึ่ง ที่ป่าหิมพานต์ นกนั้นคิดว่า กรง มาตามพระราชโองการไม่อาจเพื่อที่จะไม่ไป จึงเข้าไปจับอยู่ที่กรงนั้น แล้วกรงนั้นก็มาปรากฏอยู่ตรงพระพักตร์ของพระราชา เมื่อนกกระเวกมาแล้ว แต่ใครๆก็ไม่อาจให้นกกระเวกนั้นส่งเสียงได้ ลำดับนั้น พระราชาตรัสว่า ท่านทั้งหลาย นกตัวนี้จะส่งเสียงร้องได้อย่างไร อมาตย์คนหนึ่ง กราบทูลว่า ขอเดชะ นกตัวนี้เมื่อเห็นพวกญาติของตนแล้ว ก็จะส่งเสียงร้องได้ ที่นั้น พระราชาทรงให้ตั้งกระจกล้อมกรงนก นกนั้นครั้นเห็นเงาของตัวเอง ก็คิดว่า ญาติของเรามาแล้ว จึงให้จังหวะด้วยปี่ ร้องด้วยเสียงอันไพเราะ ดุจคนเป่าปี่แก้ว ฉะนั้น พวกมนุษย์ในพระนครทั้งสิ้นงวยงงเหมือนคนเมา พระนางอสันทิมิตาคิดว่า สัตว์เดรัจฉานนี้ยังมีเสียงไพเราะถึงเพียงนี้ แล้วพระสุรเสียงของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงสิริแห่งสัพพัญญุตญาณ จะไพเราะถึงเพียงไหนหนอ คิดดังนี้แล้วเกิดปีติ ไม่ละจางหายจากปีตินั้น แล้วทรงบรรลุโสดาปัตติผล พร้อมกับนางสนม700นางณที่นั้นเอง เสียงของนกกระเวกไพเราะด้วยประการฉนี้ พระสุรเสียงของพระตถาคตเจ้า ยังไพเราะกว่านั้นถึง100เท่าพันเท่า แต่เพราะไม่มีเสียงไพเราะอย่างอื่น นอกจากนกกระเวก ที่พอจะเทียบกับพระสุรเสียงของพระพุทธองค์ได้ในโลกนี้ ท่านจึงกล่าวว่ากระวิกะพานี พอจะเทียบได้กับเสียงนกกระเวกด้วยประการฉนี้